ดวงของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับในเดือนมีนาคม 2567 นะ ได้1เหรียญโอ้โหมีโชคต่อเนื่องตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนมีนาคมนี้เลยนะครับ การเงินได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำนะครับได้เงินเป็นก้อนเงินก้อนเข้ามานะครับ ดวงดีนะครับในเดือนนี้นะ กุมภาว่ามีโชคแล้วดวงดีแล้วนะครับ มีนาก็มีโชคต่อเนื่องด้วยนะส่วนใครที่ทำธุรกิจพวกจิวเวลรี่อยู่อันนี้คือ ยิ่งดีใหญ่เลยค้าขายได้ดีนะครับ ขายง่ายด้วย ในช่วงเวลานี้นะครับ ใครที่ทำเกี่ยวกับอาชีพเกี่ยวกับเด็กอยู่หรือร้านค้าขายของ นะครับเนี่ยทำอะไรเกี่ยวกับเด็ก เสื้อผ้าเด็กของเล่นเด็กนะครับ เด็กเล็กถึงเด็กโตนี่คือธุรกิจเหล่านี้คือ ไปได้ นะครับ หรือใครที่ขายของอยู่แบบหน้าโรงเรียนอยู่เนี่ยนะครับก็ยังดีอยู่ นะ คนโสดนะครับมีเกณฑ์จะได้คู่เป็นคนอายุมากกว่าหรือน้อยกว่านะจะเป็นแบบนี้อายุห่างกันน่ะ ผู้ชายจะได้แฟนที่อายุน้อยกว่านะครับผู้หญิงจะได้แฟนที่อายุมากกว่าหรือใครที่มีปัญหากันอยู่นะครับเนี่ยจะได้กลับมาเคลียร์กัน เนี่ย มีเกณฑ์ได้พบปะนะครับคนที่ไม่เจอกันนานเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องก็ได้นะ ให้ระวังเรื่องความรักหน่อยมีความรักวุ่นวายนะช่วงเดือนนี้นะครับชาวลัคนากันนะ มีเสน่ห์แรงช่วงนี้นะครับคนโสดไม่มีปัญหาหรอก แต่คนมีคู่เนี่ยปัญหาเข้างานเข้าเลยนะครับไปหว่านเสน่ห์ไว้ตรงไหนนี่ให้ระวังเลยนะ พูดจาใครคนก็ชอบเอามาเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ธุรกิจการงานดีกว่านะครับมันจะดีกว่าถ้าเกิด เกี่ยวกับการค้าอะไรนี่คือคนจะนิยมชมชอบคุณนะ มีเกณฑ์เดินทางไกล นะครับ เดินทางแบบเร่งด่วนเดินทางไกลนะครับหรือ ถ้าใครทำธุรกิจพวก โลจิสติกนะ หรือไม่ก็เป็นพวกขนส่งต่างๆนี่ นี่คือธุรกิจเดินหน้าเลยนะ ไม่ได้พักได้ผ่อนเลยแหละแบบนี้นะครับ ใครที่ทำร้านอาหารอยู่นะเนี่ย ร้านอาหารอยู่ก็ดีเหมือนกันนะครับ หรือใครเนี่ยคนโสดเนี่ยมันจะได้แฟนดีด้วยนะเนี่ยไพ่บอกเลยว่าได้แฟนดีนะครับ ชีวิตค่อนข้างไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ในช่วงต้นเดือนแต่ว่าในช่วงปลายเดือนมานี่คือก็ มีเหตุเร่งด่วนเหตุจำเป็นที่ต้องเดินทาง จะเป็นแบบนี้นะครับ เสน่ห์แรงนะมีโชคลาภ ต่อเนื่องอ่ะตั้งแต่ กุมภาพันธ์จนถึงมีนานะครับยินดีด้วยนะครับชาวลัคนากันนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเลิกปวดจิตปวดใจได้แล้วนะครับในเดือนนี้ เดือนกุมภาพันธ์นี่คือว่างานเยอะแล้วเหนื่อยแล้วนะเดือนนี้ค่อนข้างสบายหน่อยนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีโชคเข้ามาด้วยการเงินยังไม่ขาดมือ นะครับชาวลัคนากัน อย่าลืมนะครับว่า นี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคน อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนอะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ